แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพา
แซ่บพา
พา
ซ่
ซ่า
ซ่า
า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โห
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ feel เหมือนแบบมีบอดี้การ์ดส่วนตัวสองคนเลย ซึ่ง
อืม
คัดหน้าตามาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า
แต่ไม่ได้คัดความสามารถมาเลยครับ
เอ้ยจริงหรือเปล่า
โอ้โห
จริงฮะคนนี้
เดี๋ยวต้องดูความสามารถผมปิ้วปิ้ว
เอ้ย
โอ้ย
น่ารักเชียวความสามารถนี้
ทางด้านนี้ไม่น่าจะมีนะคะอ่ะแต่วันนี้ <laughs> เรายังแจกของรางวัลกันเหมือนเดิมนะคะ
อ้าว ยังไงคุณแพม
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
อืม
อ่าแน่นอนครับเรายังคงแจกเตาอเนกประสงค์ ทรี in วัน
อืม
นะครับซึ่งถ้าใครอยากได้นะครับส่งชื่อแล้วก็นามสกุลและเบอร์โทรมาที่เนี่ยบนหน้าจอได้เลยครับ
ค่ะ เนี่ยสแกน
นี่
คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย
ผม ถูกต้อง
ได้เลยนะครับ
เนาะอ่า แล้วก็พูดถึงโลกออนไลน์เนาะแพมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้น่าจะไม่มีใครไม่อยู่ในโลกออนไลน์อะ
ครับ
อ่ะ
อะ
ถูกต้อง
เกือบทุกคน
ซึ่งสามารถทำรายได้ได้จริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับผมวันนี้นะครับผมมีคอร์สเรียนออนไลน์นะครับมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับซึ่งใครสนใจเนี่ยผมบอกเลยว่าสามารถเพิ่มรายได้ให้กับเราเลยนะฮะ
อ่า อืม ได้
และที่สำคัญเห็น
อ่า
จริงๆ
ว่าเป็นคอร์สเรียนราคาพิเศษด้วย
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
น่าสนใจมากพี่บุช
จริง
อ่านะครับใครสนใจรอชมช่วงหน้าครับแต่
และช่วงนี้
อืม
ตอนนี้นะวันนี้นะครับผมอยากจะพาทุกคนนะครับไปทำความรู้จักกับจังหวัดเพชรบูรณ์และเขามี
ล่ะพี่บุช
อืม
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพซึ่งเพิ่งขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยครับไปทำความรู้จักกันเลยครับ
ค่ะ อื ม
ไทยแซ่บ
เมืองมะขามหวาน อุทยานน้ำหนาว ศรีเทพเมืองเก่า เขาค้ออนุสรณ์ นครพ่อขุนผาเมือง เพชรบูรณ์ จังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามมากมาย และหนึ่งในสถานที่ที่น่าสนใจ คือเขาค้อเลยค่ะ สายธรรมชาติห้ามพลาดแวะมาเช็คอิน ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่สวยงาม ส่วนของดีของขึ้นชื่อของจังหวัด วันนี้ยกมาให้คุณผู้ชมเลือกช็อปในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณอีฟวรฉัตรประธานบีสคลับเพชรบูรณ์ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณอีฟครับ
ค่ะ สวัสดีค่
ะ
คุณอีฟถามก่อนเลย
ะ
อืม
นึกถึงเพชรบูรณ์นึกถึงอะไรครับ
ก่อนอื่นเลยนึกถึงเพชรบูรณ์ก็ต้องมะขามหวานค่ะ แล้วก็ยังมีตอนนี้ศรีเทพนะคะซึ่ง
นี่
ค่ะ
เพิ่งขึ้นเป็นมรดกโลกเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้เอง
อื
มาหมาดๆเลยใช่ไหม
ค่ะ
ม
ใช่ค่ะ
ครับ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆด้วย
ใช่ค่ะ ก็ยังจะมีน้ำตกตาดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็น
ค่ะ
Unseen Thailand นะ
อื
อืม
คะ
มปลาย
ค่ะ
เนี่ย
ฝนต้นหนาวแบบนี้ต้องไปที่ไหนฮะคุณอีฟ
ไปที่ เขาค้อแล้วก็ภูทับเบิกนะคะ ตอนนี้หมอกสวยงามมากจริงๆค่ะ
โอ้โฮ เนาะ
และที่สำคัญเลยนะ
โอ้โฮ
ดูสิครับวิวสวย ๆ แบบนี้คุณอีฟจัดชุดมาเต็มขนาดนี้
ค่ะ จริง กำลังจะบอกเลยว่าสวยมาก ๆเรา
เออ
ค่ะ
สอง คนน่ะผิดธีมนะเอาจริง
ผิดธีมไปเลยคราวนี้นะ
ๆ <chuckles>
ชุดนี้เป็นชุดธาราวดีนะคะ
เออ อ
ค่ะ
ค่ะ
ืมอา
โอ้ คุณอีฟสวยมาก
เราใส่มาต้อนรับเมืองศรีเทพมรดกโลกเลยค่ะ
นี
นี่แหละครับผม
่
ดังนั้นถ้าพูดถึงของดีเพชรบูรณ์ อย่างแรกให้เราเลยก็คือเรื่องของผ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อะทางฝั่งนู้นเลยคุณอีฟมีอะไรบ้าง
ค่ะ
อืม
ด้านนั้นนะคะจะเป็นผ้ามุกนะคะ เป็น
อืม
ค่ะ
ผ้าประจำจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็คือเขาจะมีความแวววาวแบบมุกนะคะ
อืม
ยกดอกขึ้นมา
อืม
มีความสวยงามเลยค่ะ
อืม
ได้รับการแต่งตั้งเป็นผ้าประจำจังหวัดตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ
โอ้โฮ
อืม แล้วมีหลายสีด้วยนะแบบนี้ราคาเท่าไรอะคะ?
ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวละ แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
อุ๊ย
อืม หลักร้อยีเองอะเนาะ
ราคาด อืม น่ารักด้วยนะ ดิไซน์สีค่อนข้างจะแบบสว่างไสว
อืม
สบาย ๆ อย่างงี้เนาะ
ค่ะนอกจากนั้นแล้วเห็นว่ามีผ้าซิ่นด้วยใช่ไหมคะวันนี้?
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผ้าซิ่นหัวแดงตีนก่านนะคะ เป็นอัต
อืม
อืม
ลักษณ์ของไทยหล่มนะคะ ซึ่งได้รับวัฒนธรรมมาจากล้านช้างค่ะ
เออ อ๋อ
คือผ้าซิ่นเนี้ยจะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนบนก็จะเป็นหัวแดง
อ
อืม
อ่า แล้วก็จะมีตีนก่าน
า
แล้วก็ส่วนกลางเนี่ยค่ะ จะสามารถเป็นผ้าไหมหรือว่าผ้าฝ้ายก็ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อผสมได้
อา
คือ คือแล้วแต่เราเลือก อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างผ้าฝ้ายเท่าไรคะ?
ถ้าผ้าฝ้ายเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
อา แล้วผ้าไหมล่ะคะ?
อืม
สี่พันห้าร้อย ค่ะ
อุ๊ย แต่ราคาดีนะผ้าไหม
นี่ อ
สี่พัน กว่าบาทเอง
ใช่ค่ะ
น่าสนใจมากราคาน่าสนใจแบบนี้
เออ
ผมอยากรู้ข้าง ๆ เหมือนกันเลยอะ หมอนนี่คือหมอนอะไรครับ?
หมอนของศรีเทพนะคะเป็นชมรมนะคะ
อืม
เครื่องทอของศรีเทพค่ะ เป็นลายคนแคระนะคะ
ค่ะ อ๋อ เป็นลายคนแคระ
เออ ปักมือ
ใช่ค่ะทำจากมือ
ใช่ไหมครับ และข้าง ๆ กันเลย ก็คือกระเป๋า เอ๊ะ กระเป๋าอะไร ทำไมลวดลายไม่เคยเห็น
เนาะ แปลกตามากเลยอะ อันนี้ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
คืออะไร ทำจากอะไรคะเนี่ย?
ทำจากเปลือกมะขามนะคะ
โอ
อืม
้
ฮะ เปลือกมะขามที่เราทิ้ง ๆ กันอะนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเขานำมา อ่า ทำเป็นให้เป็นประโยชน์อะค่ะ
เออ ดูสิ
อ๋อเนื้อมันก็แบบว่า
ทนทานไหมคุณแพมจับไปแล้วเป็นไงบ้าง?
อืม เหมือนแบบคล้าย ๆ ฟีลกระดาษแข็ง ๆ หน่อย
อืม
เป็นแบบนั้นเลยจริง ๆอะแต่ว่ามีความหนา
แต่เขาเคลือบมาแล้วเนาะ
ใช่ อันนี้ก็น่าจะเป็น waterproof ด้วยไหมคะ กันน้ำ
กันน้ำ
ใช่ค่ะ
เนาะ
ได้เนาะ
กันน้ำค่ะ
อา
เออ ราคาเท่าไรครับประมาณ?
สองร้อยห้าสิบ ถึงหนึ่งพัน
อุ๊ยอุ๊ย
ราคาดี
ห้าร้อย นะคะ
ราคาดีมาก
จริง
ตอนแรกคิดว่าน่าจะแบบแพงกว่านี้โอ้โฮ ราคาหลักร้อยเอง
เออ
แล้วถัดมาล่ะคะ?
ค่ะ จะเป็นเขียงทำมาจากไม้มะขามนะคะ เป็นเขียงวาไรตี้ค่ะ
โอ
โอ้โฮ เรียกว่ามะขามนี่มาทำได้หมดเลยนะครับ
้
เปลือกก็ทำกระเป๋า
ทำได้หลากหลายเนาะอันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ
เออ น่าสน ใจ ๆ แต่ว่านึกถึงมะขามก็ต้องนึกถึงของกินเลยครับผม
เออ อืม
มะขามไร้เม็ด นี่ มันเป็นยังไงเหรอครับอันนี้?
นี่ ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นมะขามไร้เมล็ดนะคะ
อืม
ถ้าเป็นพันธุ์นี้นะคะ ก็จะเป็นเปรี้ยวอมหวานนะคะราคา
เปรี้ยว
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อืมเปรี้ยวอมหวาน
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ต้องลองแล้วเพราะว่าไร้เมล็ดด้วยนะคะ
เออ นี่ เปรี้ยวอมหวาน ไร้เมล็ด แล้วมัน ท โอ้ ก็คือไปดึงเมล็ดทุก ทุกลูกออกหมดเลย อย่างงี้เหรอครับ?
ใช่ค่ะ แกะทีละเมล็ดเลยค่ะ
กระปุกละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ใช่ค่ะ
อา เดี๋ยวให้คุณแพมอธิบายรสชาติคร่าว ๆ หน่อย คุณแพมว่าเป็นยังไง?
เหมือนที่บอกเลยค่ะ ก็คือมีความเปรี้ยวอมหวาน แต่ที่ชอบที่สุดก็คือไม่มีเมล็ด
อืม
คือถ้ามีเม็ดบางทีเนาะ มันแบบว่ากินไม่สะดวกอะโอ้โฮอันนี้กินแบบเพลินเลยค่ะคุณผู้ชมขาซื้อแบบนี้ไปเลย
มันก็จะต้องมาบ้วนทิ้งอีกทีหนึ่งอย่างงี้ แต่คนที่ นี่ แต่ก็ยังมีคนที่ชื่นชอบเรื่องของการมีเม็ดนะ ข้าง ๆ กันเลยซื้อเป็นฝักอย่างงี้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ?
ใช่ไหม?
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะขามหวานพันธุ์สีทองนะคะซึ่ง
ค่ะ
อืม
กิโลละ สองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้
โอ้ ราคาดีมากอะ เนาะ
ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของเพชรบูรณ์เลย
ใช่ค่ะ เป็นของดีประจำเมืองเพชรบูรณ์เลยค่ะ
โอ้แล้วฝักใหญ่มาก
นี่
โอ
เออ อัน้นี้คือน่าสนใจมากนะ รวมถึงการพอแปรรูปมาเป็นโยเกิร์ตเหรอ
ค่ะ
นี่คือโยเกิร์ตมะขามเหรอครับ?
ค่ะ เป็นโยเกิร์ตซอสมะขามนะคะ
โอ้โฮไม่เคยได้ยิน ค่ะ
ค่ะ ทำจากฟาร์มโคนม
เออ
อ่า ที่อารมณ์ดีนะคะ
อืม
อ๋อ ต้องอารมณ์ดีด้วย
ใช่ค่ะ
กินแล้วจะอารมณ์ดีด้วยนะคะ
<chuckles>
แต่ที่สำคัญสังเกตดูมีมะขามอยู่แบบ
อ๋อ
อยู่ชั้นใต้
อืม
ของตัวแก้ว
เวลาทานก็คือคนให้
ก็ต้อง
คน
เข้ากัน อย่างงี้เหรอ
คน
ก่อน ใช่ค่ะ
อืม น่าสนใจ
อืมอันนี้น่าสนใจค่ะ
ๆนะครับ และรวมถึงถัดมาข้าง ๆ นะครับ คือเส้นขนมจีน
อืม
สี เอ๊ะ นี่เส้นขนมจีนเหรอครับ ทำไมสีเป็นอย่างงี้?
ค่ะ ก็จะ อ่า ประกอบไปด้วยสมุนไพรนะคะ ต่างๆนะคะ
เป็นสีธรรมชาติใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ
อืม
อืมเป็นสีธรรมชาติเนาะ
อา
ค่ะ
รวมถึงเส้นบุกด้วยถูกไหมครับ?
ใช่ค่ะ ทำจากแป้งเมล็ดมะขามนะคะ
โอ้มะขามอีกแล้วนะ
อ๋อ เหรอเอามะขาม
ใช่ค่ะ
ทำได้ทุกอย่างเลยอะ
มาทำเหรอ?
ใช่ค่ะ
เออ แล้วก็ทานแบบเพื่อสุขภาพได้นะ เพราะว่าเส้นบุกก็จะไม่มีแคลอรี เออรวมถึง
อื มใครที่อยากดูแลสุขภาพ อยากดูแลหุ่นก็นี่ค่ะ
ใช่ไหมคุณแพม
ใช
นี่ค่รับ รวมถึงนี่เหรอครับ Vinegar
ค่ะ เป็น vinegar มะขามผสมน้ำผึ้งมะนาวนะคะ
อืม โอ
อืม
้
แหม่ วันนี้นี่สิ่งของต่าง ๆ มาค่อนข้างจะแปลกตานะ
ใช่ไหมน่าสนใจ เออใช่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแต่ละอย่าง
ค่ะ
อะ รวมถึงด้านล่างจะเป็นพวกสมุนไพรไหมคะ?
อืม สบู่มะขามสมุนไพรเหรอครับ
สบู่มะขาม
นี่คือ
ค่ะ อันนี้เป็นสบู่มะขามนะคะ
อืม
ก็ ก็จะทำจากเนื้อมะขามเลยค่ะ
อืมเป็นฟีลสครับไหมอะคะ?
ค่ะ ค่ะ เป็นฟีลสครับหน่อย
มันก็จะแบบว่าได้กลิ่นของมะขาม แล้วมะขามเนี่ยเขาก็ช่วยทำให้แบบมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นของผิวอะเนาะ
นี่
ๆค่ะ
อะ
รวมอยู่ที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี่คือสมุนไพรต่าง ๆ เหรอครับ มีอะไรบ้างครับเนี่ย?
ค่ะ
ค่ะ ก็จะมียาหม่องนะคะ แล้วก็
อืม
อืม
มียายืดเส้นน่ะค่ะเวลาปวดเมื่อย
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติได้ค่ะ
อ๋อ
อื
โอ้ น่าสนใจนะ
ม
ก็คือคุณผู้ชมปวดเมื่อย
ค่ะ
อุดหนุนได้
อุดหนุนกันได้เลย
รวมถึงอีกหนึ่งอย่างของขึ้นชื่อ นี่คือข้าวอะไรครับ?
ก็เพชรบูรณ์นะคะ ก็จะมีสินค้า จี ไอ นอกจากมะขามแล้วก็ยังเป็นข้าวลืมผัวค่ะ
นี่
ข้าวลืมผัวกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่า
ผ เรียกว่าผัว ผัวไม่ควรซื้อให้ เพราะว่ากินแล้วลืมผัวเลยทีเดียว
เพราะว่าอะไรอะคะ
<chuckles>
ถึงมีชื่อเรียกแบบนี้?
เพราะว่าภรรยาทานอยู่ที่บ้าน
อืม
แล้วก็ทานหมดเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอร่อยมากจนลืมแบ่งให้สามีทาน
อืม นี่ไง
โอ้โฮ สามีก็คือหุ่นดีเลยนะทีนี้
ด้วยความอร่อยของข้าว <chuckles> ใช่ค่ะ
เออก็คือไม่ได้กินข้าวเลยคราวนี้ <chuckles> ราคาเท่าไรครับเนี่ย?
ราคา
ราคาอยู่ที่ เก้าสิบบาทค่ะ
เก้าสิบ บาทเออ
ใช่ค่ะ
นะ ราคาดีด้วยนะครับ ของขึ้นชื่อด้วย
ค่ะ
รวมถึงอันนี้คือน้ำดื่มเหรอครับ?
ค่ะ น้ำดื่มเป็นน้ำแร่นะคะ
เออ
จาก
อืม
ภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรค่ะ
โอ
โอ้ แต่แพ็กเกจก็นี่คือคุณภาพยุโรปเลยเปล่าครับอันนี้
้
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้รับรองมาตรฐานยุโรปเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
โอ้ไม่ธรรมดานะคะ
น้ำแร่ จากธรรมชาติเลยนะแบบนี้นะ
นี่
น่าสนใจนะครับ
อารวมถึงมีกาแฟด้วยใช่ไหมคะวันนี้
ค่ะ
อืม
กา
จุดเด่นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะกาแฟตัวนี้นะคะเป็นพันธุ์อาราบิก้าซึ่งปลูกบนเขาค้อนะคะ
อา
นี่
ค่ะ
สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพัน ฟุตค่ะ
นี
ซึ่งอากาศดีแล้วก็น้ำดีทำให้เราได้ผลเมล็ดกาแฟที่ดีด้วยค่ะ
อืม่
อ๋อ
อืม
เออ และที่สำคัญพอมีกาแฟก็ต้องมีโกโก้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โกโก้วันนี้เอาอะไรมาครับเนี่ย
โกโก้นะคะก็จะเป็นของกลุ่มโกโก้นางงั่วค่ะซึ่งเราใช้คัดเมล็ดต่อเมล็ดนะคะแล้วก็สายพันธุ์ที่ดีอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
นี่นะครับ น่าสนใจหลากหลายเลย เอางี้หลายคนคงอยากจะอุดหนุน
ค่ะ
ต้องซื้อยังไงบ้างครับเนี่ย
ค่ะก็มีเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ
ครับ นี่โทรได้เลยถูกไหมครับศูนย์
ค่ะ
หก ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สุดท้ายนี้พี่อีฟเชิญชวนหน่อย
นี่ ค่ะ
ให้ไปเที่ยวเพชรบูรณ์
ค่ะก็นอกนอกจากมีผลิตภัณฑ์ด้านหน้าแล้วนะคะเพชรบูรณ์ยังมีของกินมีที่เที่ยวที่ให้รอกันกลับไปของทุกท่านนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็จะมีเขาค้อนะคะภูทับเบิกแล้วก็อันซีนนะคะซึ่งเราได้รับรางวัลอันดับสองของภาคเหนือนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นอุทยานน้ำตกตาดใหญ่ค่ะ
อื
นี่นะก็ไปเที่ยวกันได้เพชรบูรณ์นะครับผมวันนี้
ม น่าไปจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับคุณอี
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ฟครับ
เลยค่
นะคะขอบคุณค่ะ
แต่งตัวสวยๆมาให้เราด้วยนะฮะ
ะ
ส่วนช่วงหน้าครับ ใครที่อยากมีรายได้เพิ่มเติมทางออนไลน์ วันนี้มีคอร์สเรียนออนไลน์ราคาพิเศษบอกเลยว่าคุ้มมากๆครับพักสักครู่เลยครับ
ค่ะ นี่
แซ่บพลาซ่าแซ่บพลาซ่า
โอ้โฮ อยากจะบอกว่าเป็นคอร์สที่คุ้มมากเลยครับอืม
เนาะอืมจะบอกว่าเป็นการสร้างรายได้นะคะอีกหนึ่งช่องทางเลยทีเดียวค่ะ
ครับผม
อืม วันนี้นะครับผมมีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชม
ยังไง
อืม
โค้งสุดท้ายแล้วครับสำหรับละครเกมรักทรยศครับผม ตอนนี้นะครับเขามีกิจกรรม End Game ทรยศ ปิดโรงดูตอนจบพร้อมกัน
นี่แล้วกติกายังไงบ้างอะ
อืม อ่าเพียงแค่ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมในลิงก์เพจ Facebook ซี เอช สาม Thailand
ค่ะ
พร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากเข้าร่วมกิจกรรมนี้
นี่
ผู้โชคดีทั้งหมด แปดสิบ ท่านที่บอกเหตุผลโดนใจนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์เข้าชมตอนจบเกมรักทรยศ รางวัลละ สอง ที่นั่น
ค่ะ
ร่วมกับคุณแอนทองประสม
โอ้
อนันดา
โฮ
คุณแพทริเซีย
ค่ะ
แล้วก็พี่ชายชาตโยดมครับ
โอ้อยากไปเลยเนาะ
อ๋อแล้วก็ในงานนะครับ
ค่ะ
นอกจากกิจกรรมสุดฟินแล้วเนี่ยมีรุ้นของรางวัลพิเศษด้วยครับผม
นี่วันไหนนะคะ
วันที่วันพฤหัสที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ครับ ตั้งแต่เวลา
ค่ะ
สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ หกโมง ที่โรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอนครับ
นี่เลยค่ะซึ่งเราจะประกาศผู้โชคดีนะคะก็คือวันพรุ่งนี้แล้ว
อ่า
ตั้งแต่เวลาสองทุ่มค่ะทางเพจ Facebook ซี เอช สาม Thailand นั่นเอง คะและวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ
ครับผม
เอ็นชัวโกนั่นเอง
นี่
ค่ะ
โอ้โฮ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยนะครับ
จริงค่ะ
ส่วนที่ต้องติดตามค่ำคืนนี้ฮะเรียกว่าละครเย็นนั่นเองครับหนึ่งทุ่มเจ้าสาวบ้านไร่ครับเป็นการประกบ
ครับ
นี่
คู่กันครั้งแรกเลย
อืม
ระหว่างคุณเด่นคุณกับคุณน้ำหวานภูริตาดู
ค่ะ
ครับ
สิฮะ นี
อุ๊
่
ย
เหมือนอยู่บ้านไร่เลยเห็นไหม
อา
โอ้โฮ
น่ารักไหมล่ะ
บรรยากาศดี
น่า
น่ารักแบบนี้
มาก
รัก
ต้องติดตามชมหนึ่งทุ่มวันนี้นะครับ
ครับ
ดู
เนี่ย
ผม
เออนี่ดูสิฮะดูเดือดนี่มีถีบอกซะด้วย
มันเนาะ
อืม
โอ้โฮ
อ่าแต่แต่แต่ต้องบอกก่อนคุณเห็นแกะที่อยู่ด้านหน้าคุณไหม
จ๊ะ
เห็นสิคะขอได้ไหมอะ
น่ารักไหมเอาน่ารักไหม
น่ารักมาก
อืม
แต่บอกก่อนนะฮะอยากจะน่ารักที่บ้านแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถร่วมกิจกรรมได้นะครับเข้าไปที่ Facebook ของแซ่บพาซ่า
ครับ
อืม
ใครอยากได้แกะตัวนี้มีห้ารางวัลแจกอยู่ในนั้น
อา
โอ้
โอ้โฮ
ดังนั้นนะครับน่ารักสุดๆถ้าคุณได้ไปคุณจะมีความสุขแบบพวกเรา
โฮ น่ารัก จริงแล้วนุ่มมากด้วยดูสิ
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้เราต้องแจกของรางวัลด้วยนะ
อาๆ ๆ ๆเอาน้องแกะ
ใช่แล้ว
ของรางวัลที่ทุกคนกำลังแบบว่ารอคอยในวันนี้
พักก่อน นะครับ
อืม
ครับ
ก็นี่แหละค่ะ มาดูพร้อม ๆ กันว่าจะเป็นใคร
อา
ครับผมมาเลยนะฮะ
ครับผม ซึ่งตอนนี้ต้นเดือนแล้วนะป๊อปปี้ถ้าใครยังไม่ได้ส่งชื่อนะครับ
ใช่แล้วพี่บุช
ก็รีบส่งได้เลย
อ่าวันนี้ผู้โชคดีคือคุณวัชราภาครับ
นี่เลยค่ะ
นี่เดี๋ยวขออนุญาตโทรไปนะครับ
อ่ารบกวนป๊อปปี้โทรหน่อยจ้ะ
จ้า
นี่ดูแกะสิน่ารักแกะหรือแพะนะ
เนาะ แกะครับ
แกะ
อันนี้คือแกะ
ผม
แกะร้องยังไงคะ
แบ๊
โอ้
อืม
อันนั้นแพ้หรือเปล่าฮะ
นี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าตกลงแกะเขาร้องยังไงเนาะ
<chuckles>
อืม
แต่ว่าละครน่าดูมากเลยอะ
ครับ ถูกต้องบรรยากาศสวยมากนะครับผม
อืม
อย่าลืมเปิดช่อง สาม นะครับ เปิดยาว ๆ เลย
นี่
อืม
แบะ
แพ้
อืม
ม้าร้องไง
<chuckles>
รับสายแล้ว
อะรับสายพอด
อา รับสายแล้วครับ
สวัสดีครับคุณวัชราภาหรือเปล่าครับ
ี
ค่ะ
โทรมาจากรายการแซ่บพาซ่านะครับ
ค่ะ
จ้าวันนี้อยู่จังหวัดอะไรครับคุณวัชราภาครับ
กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเท
กรุงเทพ
พอ้าวชาวกรุงเทพเป็นผู้โชคดีครับรับไปเลยเครื่องทำอาหารอเนกประสงค์จากสมาร์ทโฮ
ยินดีด้วยค่ะ
ม ยินดีด้วยนะคร
โอ้โฮ
ับ
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอา
สวัสดีค่ะ
นี่ใครอยากเป็นผู้โชคดีอย่างคุณวัชราภาอย่าลืมส่งรายชื่อกันเข้ามานะครับ
อา ใช่แล้วค่ะ
ครับ
ส่วนช่วงหน้านะคะ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวเนี่ยหลังจากจบรายการเรานะคะ ก็คือข่าวสามสี
สามสี
ถูกต้อง
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
วันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วครับ
พวกเรา
แซ่บพาซ่าส์
แซ่บพาซ่าส์สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครั
ค่ะ
ครับ
บ
พลาซ่า